ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ะเขาก็ได้มีการจัดโครงการ ราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งนำรถบรรทุกไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งค่ะ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 จัดกำลังพลและนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาของหน่วยพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรร่วมกับผู้นำชุมชนเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งในการแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับการอุปโภคและก็บริโภคค่ะให้กับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอคำกกอ้อหมู่ที่ 13 ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงนี้ค่ะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่นะคะได้มีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอในหน้าแล้งนะคะเบื้องต้นค่ะก็ได้ทำการขนส่งน้ำสะอาดไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานตนเองนะคะรวมถึงในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดารที่หน่วยงานอื่นไม่สามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือได้นะคะซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็ได้เข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ค่ะ
ทำให้ปริมาณน้ำที่เก็บกักในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนหลักบางแห่งมีปริมาณน้ำต่ำกว่าเกณฑ์ส่งผลให้มีแนวโน้มที่จะเกิดสถานการณ์ภัยแล้งในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานซึ่งไม่มีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ